สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งผูกดาวตามเดือนก็มองว่า ราศีสำคัญสำคัญในช่วงเดือนสิงหาคมมีอะไรบ้าง ผูกดาวตามเดือนก็มองเห็นว่า1ราศีเมษนะครับ2กรกฎ3ราศีกันย์แล้วก็4ราศีมังกร เรามาเริ่มต้นจากราศีเมษเลยนะครับ จุดเด่นของราศีเมษเนี่ยก็มีหลักๆอยู่4ประการนะครับประการแรกก็คือราศีเมษ นะครับ ช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสนะครับเลื่อนตำแหน่งหรือขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่ การขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่นี้ก็มองไปที่พระอาทิตย์เป็นมหาจักร ประเด็นที่2นะครับประเด็นที่2ชาวราศีเมษก็คือสัญญาทางการเงิน สัญญาทางการเงินมี มูลค่า หรือมีผลประโยชน์ค่อนข้างจะมาก ประการที่3ราศีเมษนี่ก็มีทักษะเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องงาน เพราะว่า ดาวกัมมะก็คือพระเสาร์มาอยู่ใน ตำแหน่งที่เป็นเรือนลาภะนะครับ ฉะนั้นถึงจะมีงานมากงานช้าและก็งานเยอะแต่ชาวราศีเมษก็สามารถจะแก้ปัญหาเรื่องงานได้ จุดเด่นอีกประการหนึ่งของชาวราศีเมษข้อที่4ก็คือได้รับการสนับสนุนจากมิตร คำว่าได้รับการสนับสนุนจากมิตรนี่ก็มาดูพระศุกร์นะครับพระศุกร์ในนวางจักรเป็นมหาอุดคู่กับพระอังคารอยู่ข้างหลังของราศีเมษ ในนวางพฤหัสฉะนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากมิตรเป็นอย่างดีครับเป็นอย่างดี ต่อมาจุดเด่นของชาวราศีกรกฎก็ ประเด็นที่1ก็ กรกฎก็คือธาตุน้ำมี ในนวางจักรมีพระอาทิตย์มากุมลักษณ์คืออยู่ราศีกรกฎก็ ขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งที่ว่านี้ก็เป็นตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิม หรือตำแหน่งที่มีความสำคัญมากกว่าเดิม แต่การขึ้นสู่ตำแหน่งของชาวราศีกรกฎนี้ก็เป็นเรื่องของการ ผลักดันจากผู้ใหญ่เป็นหลัก เพราะว่าผลงานในอดีต ผลงานที่ผ่านมาได้รับการยอมรับฉะนั้นการขึ้นสู่ตำแหน่งของชาวกรกฎ ก็จะเป็นเรื่องของความสามารถในอดีตและผู้ใหญ่ ผลักดันให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่ การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่นี้ก็เกิดจาก ความรู้ความสามารถของชาวกรกฎเอง ประการที่สองความโชคดีของชาวกรกฎนี่ก็คือชาวกรกฎก็จะมีความหนักใจอยู่พอสมควรในช่วงที่ผ่านมาหลายปีโดยเฉพาะที่อยู่อาศัยเพราะว่าพระเสาร์เล็งลักเป็นปินทุบาทแต่ชั่วโมงนี้พระเสาร์ไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเรือนมรณะ อนุมานได้ว่าชาวราศีกรกฎนะครับได้ตั้งเป้าเอาไว้นานแล้วเรื่องการปรับปรุงที่อยู่อาศัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือ การปรับปรุงชัยภูมิบ้านพัฒนาสิ่งที่ เก่าหรือสิ่งที่คล่ำคล้าชำรุดทรุดโทรมให้ประสบความสำเร็จอันนี้เป็นความโชคดีของชาวกรกฎ คือ ได้ตามเป้าเรื่องการปรับปรุงที่อยู่อาศัย ประการที่3จะเห็นได้ว่าชาวกรกฎนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ มีเรื่องความวิตกกังวล เรื่องระบบหมุนเวียนโลหิตเรื่องสายตาแต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความวิตกกังวลเรื่องการสูบฉีดโลหิตของหัวใจ หรือแม้กระทั่ง เรื่อง ความเครียดระบบต่างๆในร่างกายนั้นได้รับการแก้ไข คือ ในช่วงสิงหานะครับในช่วงสิงหากันยานี้ชาวกรกฎมี ความโชคดีเรื่องสุขภาพแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะใช้ศาสตร์สมุนไพร เจอหมอดีเจอยาดีอันนี้เป็นความโชคดีของชาวกรกฎ ประการที่4ก็คือ ชาวกรกฎโชคดีนะครับในกรณีที่ ท่านไปทำงานหรือลงมือปฏิบัติหน้าที่ในทุกๆสถานที่ได้รับการสนับสนุนได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากมิตรแล้วก็ มิตรเหล่านี้ก็เป็นมิตรที่มีความรู้ความสามารถอันนี้เป็นความโชคดีของชาวกรกฎ ต่อมาราศีกันย์ ราศีกันย์นี้ก็จะมีเรื่องสำคัญสำคัญในช่วงเดือนสิงหาอยู่หลายเรื่อง อันดับแรก นะครับมีงานใหม่หรืองานใหญ่รออยู่ แสดงว่ามีโอกาสนะครับยังไม่ได้ลงมือทำเลยคือ มีงานใหญ่มีงานใหม่รออยู่ ประการที่สองก็คือ ชาวราศีกันย์นี่ก็มีอังคารกุมลักษ์เขาใช้คำว่ามหาจักร มหาจักรขับนวางออกมาแล้วเนี่ย นะครับขับนวางออกมาแล้ว ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งกับพระศุกร์เป็นมรณะกับดวง ก็ อนุมานได้ว่าเจ้าราศีกันเนี่ยก็มีโอกาส ได้ ขึ้นสู่ตำแหน่ง หรืองานใหญ่รออยู่ที่ว่านั้นก็คือส้มหล่น ส้มหล่นก็มีโอกาสที่คนที่ มีความคาดหวังว่าจะขึ้นสู่ตำแหน่งจะขึ้นสู่ ระดับหัวหน้างานหรือมีงานใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่จะถูกมอบหมาย มีเรื่องที่ มีเหตุพลิกผันใช้คำว่าเหตุพลิกผันครับฉะนั้นชาวราศีกันย์ก็ได้ผลประโยชน์เป็นเบอร์2เบอร์3ไปคือหมายถึงว่าลำดับความสำคัญของ2 3 4นะครับแต่ว่าชาวราศีกันย์มีงานใหม่งานใหญ่รออยู่แล้วก็ มีเหตุพลิกผันในองค์กรนะครับท่านก็ได้รับผลประโยชน์จากการขึ้นสู่ตำแหน่งทั้งๆที่ไม่ได้คาดหวังไว้แต่ต้น ประการต่อมาชาวราศีกันย์นี่ก็ มีความโชคดีเรื่องการเดินทางเรื่องการศึกษาเรื่องการอบรมเรื่องการเรียนต่อ การเดินทางการศึกษาการอบรมการเรียนต่อการเดินทางระหว่างหัวเมืองก็ได้รับความสำเร็จ อันนี้จัดเป็นความโชคดีโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาต่อ มีทุนสนับสนุนมีผู้สนับสนุนแล้วก็มีโอกาสได้เลือกนะครับได้เลือกได้ทำ ในคณะใน มหาวิทยาลัยในสถานการศึกษาที่ตนเองชอบนะครับ สุดท้ายเลยชาวราศีกันย์ก็คือ ได้รับมอบหมาย เรื่องงานใหญ่รออยู่เรื่องเหตุพลิกผันที่เกิดขึ้นในองค์กรนะครับได้รับงาน สำคัญสำคัญไปทำงานสื่อสารงานโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือเรื่องการเงินสิ่งเหล่านี้เป็นหัวใจของสถานที่ประกอบการหรือสถานที่ทำงานของคุณ นะครับอันนี้ก็คือความโชคดีของชาวราศีกันย์ ต่อมามาดูเรื่องความโชคดีของชาวราศีมังกรนะครับ ชาวราศีมังกรนี้ก็ต้องยอมรับว่า อาจจะได้ช้ากว่าคนอื่นนิดนึงครับคือรอมานานเพราะว่าหนึ่ง พระเสาร์เป็นตัวแทนของมังกรไปอยู่ในเรือนกดุมภะ พระเสาร์ไปอยู่ในตำแหน่งของ บ้านพระราหูพระราหูไปอยู่กับอะไรครับ พฤหัสบดี ดาวทั้งหมดหรือนพเคราะห์ทั้งหมดนี้เป็นดาวดวงใหญ่การเคลื่อนไหวก็จะช้าแต่ว่าในช่วงเดือนสิงหานี้สิ่งที่ท่านรอคอยก็ได้ตามความ ประสงค์เพราะว่า ขับนวางมาแล้วเนี่ย ดาวเสาร์เป็นมหาอุดแล้วก็พฤหัสบดีเป็น เทวีโชค ฉะนั้นหนึ่ง ผลงานในอดีตที่ผ่านมานะครับผลงานในอดีตที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุน แล้วก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นสู่ ตำแหน่งหรือขึ้นสู่ความสำเร็จ คือต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ได้ผลประโยชน์ แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของงาน คืองานที่ผ่านมาเป็นงานที่อะไรครับเป็นงานที่ มีขึ้นขึ้นลงลง มีความรู้สึกว่าทำไม่ได้ตามเป้า มีความช่วยเหลือมาเป็นช่วงมาเป็นระยะแต่ไม่สม่ำเสมอแต่ในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลานี้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นตัวแทนของชาวมังกรนี่พักไปอยู่ในนวางศุกร์มีพฤหัสมาร่วมด้วย ก็แสดงว่าสิ่งที่ท่านได้ทำมาผลิดอกออกผลหรือส่งผล ให้ท่านได้รับการสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องเครื่องมือเรื่องงานที่ถนัดแล้วก็ มีความมั่นคงในการทำงาน สิ่งที่เด่นที่สุดของชาวมังกรก็คือศัตรูกลับมาเป็นมิตรนะศัตรูที่ว่านี้ก็ถ้ามาดู ราศีมังกรแล้วก็เห็นได้ชัดว่าตัวอริเป็นพระพุธ นะมรณะเป็นสิงห์ใช่ไหมครับ เป็นดาว อาทิตย์ ฉะนั้นพระอาทิตย์มาเป็นมหาจักรเล็งลักษณ์นี่ก็คือศัตรูกลับมาเป็นมิตรคนที่เคยเป็นอุปสรรค เคยเป็นอริเคยเห็นต่างไม่ลงรอยกันหรือมีความรู้สึกไม่ราบรื่นในการทำงานนี้ก็จะกลับมาเป็นมิตรมาสนับสนุนอันนี้ถือเป็นความโชคดีอย่างยิ่งของชาวมังกร แล้วก็จับมือ ช่วยเหลือดูแลผลักดันให้งานของชาวมังกรนั้นเดินหน้าประสบความสำเร็จเพราะว่าตำแหน่งของพระอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากในราศีกรกฎ แล้วในช่วงเดือนสิงหามีจังหวะหนึ่งที่พระจันทร์เป็นมหาอุดไปอยู่เรือนศุกร์จะส่งมาถึงพระอาทิตย์และส่งมาถึงพระศุกร์ก็อนุมานได้ว่าศัตรูกลับมาเป็นมิตร และชาวมังกรด้วยความที่ท่านรอมานานด้วยความที่ศัตรูกลับมาเป็นมิตรนี้ท่านก็มองว่าท่าน มีโอกาส ใช้คำว่าโอกาสเพราะว่าดาวเสาร์พักท่านมีโอกาสที่จะโยกย้ายไป ทำงาน หรือไปรับตำแหน่งใหม่ เหตุผลที่ไปทำงานหรือโยกย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ก็คือพระอาทิตย์ มาอยู่ในเรือนกรกฎ พระเสาร์พักเป็นมหาอุดแล้วก็พฤหัสบดีเป็นเทวีโชค ฉะนั้นเนี่ย ก็รอในเทศกาลโยกย้ายหรือมีการเปลี่ยนแปลง หรือรอยต่อระหว่าง ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับรอยต่อช่วงนี้นะครับฉะนั้น ความเป็นไปได้สูงมากโอกาสที่จะ ไปอะไรครับไปกินตำแหน่งใหม่หรือ ไปเริ่มงานใหม่ๆสุดท้ายเลยชาวมังกรนี่ก็จะมีความรู้สึกเย็นละเพราะว่า ได้ใช้ความรู้ที่ตนเองเล่าเรียนมา สะสมประสบการณ์มา ได้เดินทางได้ท่องเที่ยว ได้ความสำเร็จแล้วก็ได้เดินทางศึกษาดูงานต่างประเทศอันนี้ก็คือ จุดเด่นๆของ ราศีเมษของราศีกรกฎของราศีกันและราศีมังกร ข้อควรระวัง ความแตกต่างของเมษก็คือเป็นคนที่ มีความสามารถเดิม ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือระวังเพื่อนจะทำให้เสีย เพราะว่าดาวบาปเคราะห์ไปอยู่ข้างหน้าก็คือพระเสาร์ตัวเองไปอยู่เรือนราหู เรื่องบางเรื่อง ก็ต้องประเมินความสามารถ เพราะว่า ความไม่ชัดเจนของเรื่องการเงินความไม่ชัดเจนของเพื่อนลักษณะที่ กลับมากลับไปหรือพลิกมาพลิกไปนั้นก็ต้อง นำมาใคร่ครวญพิจารณานะครับถ้าไหน เป็นสิ่งที่ไม่ชอบชาวราศีเมษชาวราศีเมษซึ่งมีพฤหัสเล็งลักอยู่ในนวังจักรนี่ต้องพิจารณาและชั่งน้ำหนักให้ดี มากรกฎนี่เป็นเรื่องของการผลักดันเขาบอกว่าในเมื่อผู้ใหญ่ผลักดันแล้วก็ต้องฟังให้มาก เพราะว่าชาวกรกฎนี้จะมี พระศุกร์กุมลักษ์กับพระเกศข้างหน้ามี1 4 3 1 กับ 3 เอื้อมถึงกันแล้วก็ชาวกรกฎนี้มีเพื่อนที่มีระดับ เพราะว่าอังคารเป็นมหาจักรแล้วก็มีพระอาทิตย์กับพระพุธอยู่ระวังคำพูดระวังเอกสารระวังข้อตกลงฉะนั้น ในกรณีที่เมื่อผู้ใหญ่ท่านผลักดันให้ก้าวหน้าให้ประสบความสำเร็จก็ต้องฟังให้มากถ้าไม่ฟังตัดสินใจเองทำอะไรเองก็มีโอกาสที่ผิดพลาดได้อันนี้คือข้อควรระวังของชาวกรกฎ ข้อควรระวังของชาวราศีกันย์ ก็มันก็จะมีอยู่นะครับศูนย์ก็คือมฤตยูเอื้อมถึงอะไรครับเอื้อมถึงพระอังคาร1 2 3 4 5ก็คือเอื้อมถึงกัน เขาว่ากันว่าระวัง เรื่องที่ไม่คาดคิดหรือระวังเรื่องที่เราไม่ถนัด0308เอื้อมถึงกันนะครับมันจะทำให้เราเนี่ย เสียหาย อะไรที่เราไม่ถนัดอะไรที่เราไม่ ชัดเจน อะไรที่ มันคาบลูกคาบดอก หรือเสี่ยงต่อการพาดพิงการกล่าวหาท่านก็ต้องอาศัยผู้รู้อย่าคิดว่าตนเองเป็นคนสำคัญหรืออย่าคิดว่าตนเองทำได้ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอังคารกลุ่มรักหรืออังคารเป็นมหาจักรในราศีกันนี่เขาบอกว่าตัดสินใจอะไรก็มั่นใจมากเกินไป ท่านอย่าลืมนะว่าถึงพฤหัสจะเป็นพันมาจากพันธุก็จริงแต่พฤหัสก็เป็นมรณะในราศีเมษฉะนั้น ใช้ความรู้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือใช้คนที่อยู่รอบตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ มาชาวมังกรนี่ก็ ในเมื่อคุณ ค่อนข้างจะ ประสบความสำเร็จหรือเตรียมโยกย้ายไปทำงาน หรือไปกินตำแหน่งหรือ มีความรู้สึกเดินหน้าเพื่อความสำเร็จในอนาคต การใช้จ่ายเงินนะครับการใช้จ่ายเงินในที่ทำงาน ในหน้าที่การงานหรือในตำแหน่งหน้าที่ที่ท่านรับผิดชอบก็ต้องประเมินดู กำลังประเมินดูเรื่องงานให้ดีไม่ใช่ว่า มีเงินเท่าไหร่ก็ใช้เต็มที่ เวลามีเรื่องสำคัญสำคัญให้ตัดสินใจ โดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ยต้องไตร่ตรองพิจารณาให้รอบคอบ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำหลักสำคัญสำคัญจุดเด่นๆราศีเมษราศีกรกฎราศีกันย์และราศีมังกร ในช่วงเดือนสิงหามาฝาก แล้วก็ ขอให้ท่านที่เกิดราศีเมษกรกฎ กันย์มังกร พิจารณาแล้วก็นำข้อมูลที่เป็นหลักทางโหราศาสตร์ ไปใช้ในการทำงานและก็วางแผนในการดำเนินชีวิต วันนี้ ผูกดาวตามเดือนนำ ลักษณะเด่นๆของ4ราศีมาฝาก เมษกรกฎกันย์มังกรขอให้ชาวเมษชาวกรกฎชาวกันย์มังกรโชคดี วันนี้ผูกดาวตามเดือนเอาไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ